ใครกำลังมองหาอุปกรณ์ดีๆ เอาไว้ใช้งานหรือไว้ entertain BaNANA Review คลิปนี้ครับ เรามีมาให้เลือกถึง สอง รุ่น สอง สไตล์ นั่นก็คือ Microsoft Surface Laptop ห้า และ Microsoft Surface Pro เก้า สอง รุ่นนี้จะดียังไง ไปดูกันครับ เริ่มกันด้วยตัวแรกนะครับ กับ Microsoft Surface Laptop ห้า นะครับ Laptop ดีไซน์พรีเมียมน่าใช้งานมาก ๆ และแฝงไปด้วยความแรงสุด ๆ ไม่ว่าจะใช้งานหนักใช้งานเบาทำงานเล่นเกมได้แบบสบายมาก ๆ หรือว่าเราจะพกพาไปไหนมาไหนก็สะดวกอีกด้วยครับ เพราะว่าเขามีน้ำหนักที่เบาและความบางของเครื่องนี่คือบางมาก ๆ พกติดตัวไปด้วยได้ทุกที่ทุกเวลาครับ ทีนี้เรามาดูกันที่ดีไซน์นะครับ คือตัวเครื่องของเขาเนี่ยวัสดุเขาใช้เป็นแบบโลหะเลยครับอย่างดีมีความทนทานสูงเลยครับเบาเพียงแค่ หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบ กรัมเท่านั้นเองครับ ถือว่าเบามาก ๆ เลยนะฮะ พอร์ตการเชื่อมต่อเนี่ยก็ให้มาครบ ๆ ครับ ทั้ง เอ ยู เอ็กซ์ สามจุดห้า ยู เอส บี เอ รวมถึง Thunderbolt สี่ นะครับ ซึ่งพอได้ Thunderbolt สี่ มาแล้วเนี่ยค่อนข้างจะโอนถ่ายไฟล์ข้อมูลอะไรต่างๆ ได้รวดเร็ว หรือจะเอาไปต่อจอที่เป็นระดับ โฟร์ เค ก็ได้นะครับ ชาร์จแบตเตอรี่ก็ชาร์จได้รวดเร็วเพราะมากับ Type C เนาะ มาพร้อมหน้าจอ Pixel Sense ครับ ที่มีขนาดใหญ่ถึง สิบห้า นิ้วเลยครับ เต็มตามากๆ และมาพร้อมกับระบบสัมผัสครับ ซึ่งเขาครอบด้วย Gorilla Glass ห้า ที่มีความแข็งแรงทนทานด้วย ด้านบนหน้าจอนะครับก็จะมีกล้องความละเอียด เจ็ดร้อยยี่สิบ พี นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะสแกนใบหน้าได้เลยนะ ผ่าน Windows Hello ได้เลย ด้านในของเขาเนี่ยก็ดีไซน์ได้หรูหราน่าใช้งานมาก ๆ เลยครับ คืออย่างที่บอกไปเนาะว่าวัสดุเนี่ยเขาเป็นโลหะอยู่แล้วนะครับ ความพรีเมียม ความหรูอะไรเอ่ยเนี่ยไม่ต้องห่วงเลย พร้อมคีย์บอร์ดที่ขนาดใหญ่พอสมควรเลยครับ สามารถกดได้แบบ feeling ดีด้วยเนาะ แล้วก็กดไปเนี่ยคือสัมผัสดีเลยครับ คือน่าใช้งานมาก ๆ พรีเมียมกินขาดเลยครับ ทีนี้เรามาดูกันที่สเปคกันบ้างครับ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกได้เลยว่าประสิทธิภาพการทำงานของเขาเนี่ยโอ้โห สามารถใช้ทำงานได้เลยแบบอย่างคล่องแคล่วว่องไวด้วย พอเขาได้โปรเซสเซอร์ครับเป็น Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองห้าห้า ยู ทำงานกับ RAM ที่เป็น แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า เอ็กซ์ สิบหก กิก และ เอส เอส ดี ครับ ห้าร้อยสิบสอง กิกอีกครับ เรื่องความแรงเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยจะเล่นเกมหรืออะไรเนี่ยสบายแน่นอนฮะทำงานหลายหน้าต่างคือชิลๆครับ และที่สำคัญที่สุดนะครับแล็ปท็อปตัวนี้เขามาพร้อมกับสัญลักษณ์ Intel Evo โอ้โห ขึ้นชื่อว่า Intel Evo นะครับ ถ้าแล็ปท็อปตัวไหนเนี่ยที่ได้เข้าไปอยู่ในแพลตฟอร์มของ Intel Evo แล้วเนี่ยมั่นใจเรื่องการใช้งานได้เลยครับ เพราะว่าเขาจะมาพร้อมกับการ์ดจอ on board ครับ อย่าง Intel Iris เอ็กซ์ อี Graphics ซึ่งมีประสิทธิภาพนะครับไม่ต่างจากการ์ดจอแยกเลยแหละครับ ทีนี้แหละครับไม่ว่าเราจะดูหนังหรือจะเล่นเกมนะครับออนไลน์ออฟไลน์คือสามารถที่จะจัดหนักจัดเต็มได้เลยครับ หรือว่าจะเป็นการทำงานสายคอนเทนต์นะครับ Photoshop นะครับ หรือตัดต่ออะไรต่างๆนะครับ หรือว่าต้องใช้แบบ เอ ไอ อะไรพวกนี้ก็จะยิ่งดีไปกันใหญ่นะครับ เพราะตัวนี้เขามี เอ ไอ เข้ามาช่วยเราตรงนี้ด้วยนะครับ ก็จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานของเรามากขึ้น เพิ่ม skill ให้เรามากขึ้นครับ เจ๋งมาก ยังไม่พอนะฮะ ยังมาพร้อมกับมาตรฐาน Wi-Fi หก ครับ สามารถท่องอินเทอร์เน็ตได้ทั่วโลกแบบรวดเร็วด้วยนะครับ แล้วตัวนี้เนี่ยเรื่องแบตเตอรี่เนี่ยก็ยังใช้งานได้นานถึง สิบเจ็ด ชั่วโมงครับ เห็นบางเห็นเบาขนาดนี้นะครับ แต่เรื่องแบตนี่โอ้โห อึดพอตัวเลยฮะ สรุปนะครับง่ายๆเลย Microsoft Surface Laptop ห้า เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการแล็ปท็อปดีๆ สักตัวที่มีดีไซน์สวยพรีเมียม น่าใช้งานที่ตอบโจทย์การใช้งานได้หมดเลยครับ ไม่ว่าจะทำงานหนักหรือทำงานเบา ใช้ทำงานเอกสารก็ได้ หรือจะเอาไว้ใช้ตัดต่อนะครับก็ได้เหมือนกันนะครับเรียกได้ว่างานหนักงานเบาเอาได้หมดครับ และยิ่งเป็นเรื่อง Entertain นะครับเอาอยู่แน่นอนครับ เพราะตัวนี้เนี่ยเขาได้ระบบที่เป็น Dolby Vision ไอ คิว ซึ่งจะให้ภาพที่สวยคมชัดนะครับจะเอาไปเล่นเกมออนไลน์ก็เล่นได้นะฮะหรือว่าจะเอาไปทำงานตัดต่ออะไรต่างๆนะครับดูหนังฟังเพลงอะไรต่างๆ คือเรียกได้ว่าครบจบในตัวเดียวครับ ต้อง Microsoft Surface Laptop ห้า ครับ Microsoft Surface Laptop ห้า รุ่น สิบห้า นิ้วครับ Intel Core ไอ เจ็ด หนึ่งสองห้าห้า ยู นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับ ถือว่าเป็นตัวจบของจริงพร้อมใช้งานได้เลยครับ เรียบร้อยไปหนึ่งตัวนะครับ แต่ยังมีอีกหนึ่งรุ่นครับที่น่าสนใจไม่แพ้กันเลยครับ แน่นอนว่าการใช้งานเนี่ยมันก็ต้องหลากหลายขึ้นนะครับ ตอบโจทย์เรื่องความอเนกประสงค์ครับ ใช้งานได้ทุกที่เลยครับ กับ Microsoft Surface Pro เก้า ที่เรียกได้ว่าเป็นแท็บเล็ตแบบ ทู in วัน ครับ เราสามารถเลือกใช้งานจะเป็นแบบแท็บเล็ตก็ได้ครับ หรือว่าจะต่อคีย์บอร์ดตัวที่เป็น Surface Pro เก้า Signature Keyboard ตัวนี้ครับเข้ามาต่อให้ใช้งานเป็นแบบแล็ปท็อปก็สามารถทำได้ครับ Surface Pro เก้า ตัวนี้ครับมาในรูปแบบของแท็บเล็ตครับขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบสาม นิ้วครับไม่เล็กไม่ใหญ่ไปกำลังดีเลยครับ แล้วมาพร้อมกับขาตั้งที่เป็น kickstand ด้วย ซึ่งสามารถพับเก็บได้อย่างนี้ครับ ใช้งานเป็นแท็บเล็ตก็ได้ หรือว่าจะกางออกมานะครับ แล้วก็ตั้งใช้งานก็ได้เหมือนกันนะครับ และน้ำหนักของเขาเนี่ยเบาเพียงแค่ แปดร้อยเจ็ดสิบเก้า กรัมเท่านั้นครับ ผู้หญิงถือผู้ชายถือสบายเลยนะครับ พกพาไปได้ทุกที่แน่นอนนะหน้าจอของเขานะครับเป็น Pixel Sense Flow นะครับ รองรับ Multi Touch สิบ จุดเลยฮะ แล้วก็ยังแข็งแรงนะครับ ด้วย Gorilla Glass ห้า อีกด้วยครับ คือเรียกได้ว่าทนต่อการใช้นิ้ว หรือว่าการใช้ปากกาได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ ตัวหน้าจอเนี่ยไม่เป็นรอยง่ายๆ ไม่ต้องกังวลไปเลยครับ ส่วนเรื่องกล้องนะครับ กล้องหน้าตัวนี้เนี่ยเขาให้มาความละเอียดถึง หนึ่งพันแปดสิบ พี เลยครับ ซึ่งสแกนใบหน้าได้ด้วย ส่วนกล้องหลังเนี่ยตัวนี้เนี่ยให้ความละเอียดมาที่ สิบ ล้านพิกเซลครับ ซึ่งสามารถเอาไว้ถ่ายรูปได้เหมือนสมาร์ทโฟนทั่ว ๆ ไปเลยครับ และที่สำคัญไปกว่านั้นเนี่ยถ่ายวิดีโอได้ในระดับ โฟร์ เค อีกด้วยครับ เรื่องเสียงนะครับเขาให้ลำโพงสเตอริโอมาเลยครับ สอง วัตต์ ซึ่งรองรับระบบ Dolby Atmos ด้วยนะครับ สามารถดูหนังฟังเพลงอะไรเสียงกระหึ่มแน่นอน สุดท้ายนะครับตัวนี้เนี่ยเขาให้พอร์ต ยู เอส บี-C มาถึง สอง พอร์ตครับหนึ่งในนั้นเป็น Thunderbolt สี่ หนึ่ง พอร์ตด้วย แน่นอนครับ เรื่องการโอนถ่ายย้ายไฟล์ข้อมูลโยนไฟล์ต่างๆเนี่ยรวดเร็วแน่นอนนะครับ ได้ Thunderbolt สี่ มาเจ๋งไปเลยครับ แท็บเล็ตตัวนี้ตอบโจทย์การใช้งานมาก ๆ นะครับ เพราะว่าเขาได้ Windows สิบเอ็ด Home ของแท้มาเลย โปรเซสเซอร์เป็น Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองสามห้า ยู ครับ ที่มาพร้อมกับการ์ดจอ on board อย่าง Intel Iris เอ็กซ์ อี ทำงานหนัก ๆ ได้สบายเลยครับ หรือจะเอาไปตัดต่อวิดีโออะไรพวกนี้ก็ทำได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ และยิ่งใช้งานคู่กับปากกาที่เป็น Surface Slim Pen สอง นะครับ ยิ่งจะทำให้การใช้งานเนี่ยดีขึ้นไปอีกครับ ไม่ว่าจะเป็นการวาดการเขียนอะไรต่าง ๆ นะครับ feel สัมผัสนี่คือดีมากๆฮะสายโซเชียลนะครับจะดูหนังหรือว่าส่องเสพคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับตัวนี้ทำได้ดีเลยครับเพราะว่าเขาได้ refresh rate นะครับมาถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์เลยครับ เรียกได้ว่าหน้าจอนี้ไหลลื่นไม่มีสะดุดเลยครับ และตัวหน้าจอนะครับเขาได้เป็นหน้าจอที่รองรับระบบ Dolby Vision ไอ คิว ซึ่งมีภาพสวยคมชัดนะครับ โอ้โห ตาแตกมาก ๆ ครับ เรื่องการใช้งานนะครับ บอกได้เลยว่า โอ้โห ใช้งานได้นานถึง สิบห้า ชั่วโมงเลยครับ ถือว่าเวลาที่เราจะออกไปข้างนอกหรืออะไรเนี่ยไม่ต้องพกสายชาร์จไปครับ สะดวกเราอีกตั้งหากครับ ใช้งานได้คล่องตัวมากยิ่งขึ้นด้วยครับ สรุปง่ายๆเลยครับ Microsoft Surface Pro เก้า เนี่ยเหมาะกับคนที่ต้องการหาแท็บเล็ตดีๆ สักตัวหนึ่งที่ดีไซน์พรีเมียม น่าใช้งานและได้ระบบปฏิบัติการที่เป็น Windows สิบเอ็ด ของแท้ รวมถึงยังครอบคลุมไปถึงความแรงและการใช้งานได้หลากหลาย ทั้งการทำงานทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออกแบบขีดเขียนดูหนังส่องโซเชียล ก็สามารถทำงานได้ทุกที่ทุกเวลานะครับ ด้วยความอเนกประสงค์และความสะดวกสบายนะครับของ Microsoft Surface Pro เก้า และยังได้แบตเตอรี่ที่อึดใช้งานได้นานอีกด้วยนะครับ Microsoft Surface Pro เก้า Intel Core ไอ ห้า หนึ่งสองสามห้า ยู ราคา สี่หมื่นเก้าร้อย บาท เพื่อนๆ คนไหนสนใจนะครับ ก็สามารถหาซื้อได้แล้วที่ร้าน BaNANA ทุกสาขา หรือช็อปออนไลน์ได้ที่ บี เอ็น เอ็น ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช และแอป บี เอ็น เอ็น ออนไลน์สำหรับ BaNANA รีวิวคลิปนี้หมดเวลาลงแล้วครับพบกับผมโดนัทได้ใหม่ในคลิปหน้า ลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ